สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะวันนี้ก็มาพบพ้อกับใจบุญพาโชคทีมงานบุญพารวยเหมือนเดิมค่ะ มากันหลายช่องคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้จะมาแจ้งเนาะค่ะ เลขลับสายด่วนวงในมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขลับสายด่วนวงในงวดเมื่อกี้นี่ก็ถือกันหลายเด้ค่ะ ให้ที่57กับ85เนาะ
ค่ะ
ก็ไปออกออมสินแม่ค่ะ สังเกตเบื้องดีๆค่ะแม่แม่ FC เลขรัฐบาลเลขลับวงในมาย่ามใดนี่ ไปออกออมสิน3งวดเลยเด้ค่ะ ตั้งแต่งวด50ด้วยกัน แล้วก็มางวดล่าสุดที่เพิ่นให้57กับ85นะคะก็ไปออกออมสินค่ะก็ถืออยู่ได้ถือมากแต่ออมสินเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช็อตเด็ดเลยอยู่ที่อาจารย์วัดป่าค่ะท่านผู้ชม แตก3ตัวเนาะแต่ว่าที่แน่ๆนะอาจารย์เราบอกว่ามือเราไปนั่งเนาะเราบอกเขาว่าอย่าง
ค่ะ
970เนาะแต่ถ้ามาบอก FC ว่า907เบิ่งดูเขาลืนคู่ดีดีแต่ว่ามือสุดท้ายอาจารย์ก็เน้นใน907คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าเราบอกว่าหาตอนเราจะมากเลขหามากกว่าแล้วบอกใจบุญอัดหนักๆเลย950หนูก็อัดหนักอีหลีค่ะถ้าออกตัวนี้โอ้ได้หลายล้านอยู่เด้ เอาบัดนี้ก่อนอื่นก่อนนี้เราจะไปพบพ่อกับเลขลับสายด่วนวงในเนาะค่ะ น้องแฝดเนาะค่ะมือนั่นใจบุญมือที่ออกเลขล่าวันจันทร์เนาะ
ค่ะ
ที่ใจบุญออกไปตามเลขน้องแฝดนะคะ ก็เลยให้เพื่อนกำข่าวสารน้องวันเมื่อกี้นี่เพิ่นบอกคุณยายเพิ่นถือ ผู้อายบอก08ผู้น้องบอก07เนาะค่ะแต่มือนั่นคนพี่เนาะค่ะผู้พี่หยิบได้18ผู้น้องหยิบได้57เม็ดค่ะก็มาออกเล่า57เม็ดค่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะไปตามให้ค่ะใจน้องกำใหม่อีกส่วนมากน้องแฝดเป็นลาวเป็นน้อยดีดีค่ะแต่ก็ตามแต่ว่างวันนี้57นี่ก็งามอยู่เด้เนาะ ค่ะ บัดนี้เฮากลับมาเข้าเรื่องนะคะ เลขลับสายแรกนะคะสายด่วนวงในนะคะ เอาโชว์เลยบ่ อีกจักหน่อยแน่เนาะ อีหยังเกาะมื้อเช้านั่นมีแม่คนหนึ่งเนาะโทรมา หาอันทีมงานของ บุญพารวยเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเลี้ยงน้องแมวนี่ ไปสองศีลแล้วเด้
ค่ะ
มื้อเช้าเพิ่นเลยมาหาว่าซั่นทางเด้ก็หาบ่เห็นเพิ่นว่าเอาใส่จานไว้ว่าซั่น เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยโทรมาถามเนาะโทรมาถาม ใจบุญเพิ่นว่าน้องแมวนี่เคยลักหนีบ่ หนูก็เลยเอาแม่หนูเลี้ยงไว้หนูก็บ่เห็นว่าลักหนีได้ล่ะว่าซั่นของแม่มันลักหนีไปใส่ผู้หาก็บ่เห็นว่าซั่นศีลนี่ว่าจะออกมาเลี้ยงเขาว่าซั่น ก็เลยว่าฮือเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้แมวคือลักหนีสิไปตามหาอยู่ไสบัดนี้แต่เอาน้องแมวไปถือเลยนะอาจารย์2งวดติดแล้วค่ะ
ค่ะ
งวดแรกที่เอาไปก็ถือ3ถือ73เนาะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ถือ3ตัวตรงค่ะ907ค่ะ บัดนี้หนูก็โทรถามอาจารย์ให้ว่าอาจารย์ อันน้องแมวน่ะเพิ่นเคยลักหนีบ่ที่เฮาบูชาไปแล้ว อาจารย์ว่าก็บ่ลักหนีนะคันเฮาเลี้ยงเพิ่นว่าซั่น บาดนี้ อันจักเสียจังไหนแล้วลักหนีเนาะว่าซั่นก็บูชาใหม่ตอนแล้วว่าซั่นอาจารย์ว่า หนูก็มีคำสิบอกจะหนูจะว่าจังใดเนาะ แม่ที่บูชาไปลักหนีบ่ค่ะลักหนีคือกันบ่
ถ้าเป็นแบบว่าเพิ่นบ่ทันได้ปลุกเสกเหมือนกับที่เฮาได้เอง เพิ่นจะลักหนีค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบูชานำอาจารย์เด้
ถ้าบ่ทันได้ปลุกเสก ถ้าปลุกเสกแล้วนี่บ่น่าสิลักหนี
หนูเลยว่าแม่ว่าแม่เพิ่นโดดลงหันน้ำหมู่หันบ่แม่ <laughs> แม่คือบ่เหลียวหาน้ำหมู่นั่นแน่ว่าซั่น
แต่ที่เคยเห็นก็คือเพิ่นออกมาเองที่เฮาก็ได้เองจาก
ค่ะ
หนีอีหลีตัวนั้นหนีอีหลี
คือเพิ่นสิไปเหี่ยวบ่เพิ่นสิไปเข้าห้องน้ำบ่
ถ้ามันแบบนั้นอันนี้อีหลีคือปลิวหายไปเพราะว่าเฮาบ่ได้อัดใส่หยังไว้อันนี้เฮาอัดไว้แหมอันนี้อัดไว้น่าจะ
ค่ะ ฮึ เนาะ
หล่นหายนำหมู่นั้นหรือเปล่าหล่นนำหมู่นั้นหรือเปล่า
อัดกรอบ คือเพิ่นจะไปลักกินปลาย่างเฮียนหลังอื่นบ่
บ่น่าไปเลย
เพิ่นอาจจะหิวเนาะ คุณแม่อาจจะน่านเลี้ยงเขาเพิ่นบ่ ปกติต้องเลี้ยงเขาเพิ่นทุกมื้อเด้เนาะ บ่ต้องเลี้ยงแต่วันศีลก็ได้เด้คือเพิ่นจะโกรธบ่ คือมื้อแลงเพิ่นสิกลับมาอยู่กับบ่จัก
อาจจะมาอยู่ดอกอาจจะ
เนาะบ่เสียดอก
เราอาจจะลงไปนำหมู่นั้นก็ได้
คือหลงหม่องบ่ หนูว่าแล้วลองไปเข้าห้องน้ำไปหนูว่า อีหลี เล่าบูชาอันนั้นไปเด้เป็นพระอบพุ่นเด้
พุ่นน่ะ
บ่แม่นตะกรุดเด้
เออ
เป็นพระอบใหญ่ๆทองๆน่ะ
บ่น่าจะออกไปไสได้ถ้าออก
หนูว่าบ่เสียดอก ต้องอยู่ในนั้นล่ะเพิ่นต้องไปลักกินปลาย่างเฮียนหลังอื่น <laughs> อันนี้เอาหยอกเนาะค่ะแม่ อาจจะเห็นแล้วก็ได้เนาะเดี๋ยวท่านได้โทรถามแม่ๆอยู่แต่ว่าน้องแมวนี่สุดยอดอีหลีเด้ ผู้ใดที่บูชาของอาจารย์ไปแล้วนี่มีแต่คนได้โชคได้ชัยที่เฮาไปเมื่อก่อนนี่ก็คนหล่นวัดเนาะก็เลยบ่มีโอกาสที่จะได้บอกกับอาจารย์ว่าฝันไปจังซั่นจังซี่ไปแต่มื้อแลงอยู่ที่ช็อตเด็ดค่ะ
นี่
อาจารย์จะไปนั่งเอาอยู่ที่เลขนั่งอยู่ที่ริมน้ำโขงเนาะค่ะอยากไปอยู่เด้แต่อาจารย์ว่าอุ้ยมึงเจ้าบ่ต้องมาดอกว่าซั่น
ริมโขง บุญพารวยว่าทางแถวหามันสั้น
อาจารย์อยากได้ แต่ว่ามันสั้นมันสิตกเด้ตกแม่น้ำโขงเด้มันบ่ย้านเนาะว่าบ่ย้านขอไปน้ำแน่ว่าซั่นวิเพิ่นว่ามันสิบ่สงบเนาะคล้ายๆว่าไปหลายคนเลขสินั่งบ่อยู่อิหยังซี้เนาะ
ค่ะ คืองวดนั้นที่ว่าอาจารย์ปล่อยมาสองงวดมางวดที่สามเพิ่นว่ามีคนมากวนเพิ่น
ค่ะ แม่น
เหล็กหลุดไปตัวเดียวหลุดไปนิดนึงแม่นค่ะแบบที่นี่งวดนี้คือแบบบ่มีผู้ใดไปกวนเพิ่นเนาะเพิ่น
ค่ะรู้ตัวเดียวเกือบมันแตก3ตัว แม่นได้ 3ตัวแตกค่ะ
แต่ที่นี่งวดนี้ก็ขออย่าไปกวนอีหยังเพิ่นเถาะให้เพิ่นไปนั่งเอาคักๆค่ะ
ก็จังว่าจะไปผู้เดียวค่ะอาจารย์ไปคนเดียวเนาะ
ให้เพิ่นไปนั่งเอาคักๆเหยียบๆไว้
ค่ะ เหยียบไว้ที่เก่าแต่ว่ามือเลขออกอาจารย์ก็บ่รับแขกเด้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จะนั่งคุ้มเลข นั่งสมาธิจะบ่ฉันค่ะจะไม่ฉันข้าวเลยวันหวยออกแล้วก็ไม่รับแขกคือมันเข้าไปนั่งถ่ายอยู่เบิดมือ
แม่นอยู่ค่ะ
ค่ะแม่อาจารย์ว่าสิเป็นทั้งสี่
เพิ่นบ่ฉันข้าวเลย
อาจารย์แล้วนั่งคุ้มเลขค่ะ เอาไอศครีมเอาอิหยังไปเอาน้ำไปก็บ่ฉันค่ะ จะนั่งถ่ายจนฮอดบ่าย 2หมดแล้วหนูก็ย่านหนูซื้อเลขบ่ทันเนาะ หนูก็ฟ้าวมาคือกันนั่นแหล้วอาจารย์ออกพอเลขออกปุ๊บอาจารย์จึงออกจากกุฏิมาค่ะ
ค่ะ
เอาอันนี้เลขที่อาจารย์ในตองวดเนาะค่ะเป็นเลขเนี่ยคือเลขฝันบ่ที่เอาไปสัมผัสตองวดอาจารย์ในมา236เนาะ ค่ะนี่
เป็นเลขต่องวดเพิ่นให้มาได้236เพิ่นว่าจั่งซี้โลดนะ
เอา เพิ่นอันตกลงสิมาเว้าอีหยังนี่เลขลับวงในบ่คือมีแต่อาจารย์วัดป่า เอาเลขลับวงในก็จะโชว์ให้เบิ่งได้ค่ะก็บ่แม่นกว่าจะได้บอกแม่ๆติดตามไว้เนาะค่ะบ่อยากให้พลาดก็คือ มื้อแลงอาจารย์จะไปนั่งเอาเลขอยู่ริมแม่น้ำโขงคือมื้ออื่นแอดมินจะเข้าไปตามให้เนาะ
ค่ะ
เข้าไปสัมภาษณ์ให้ถ้าไปมื้อนี้ก็มันอาจจะดึกจะดื่นเนาะค่ะเพื่ออาจารย์จะมาตอนไหนเฮาก็บ่ฮู้ เทิงยากลูกน้อยค่ะ นี่เอาแคปหน้าจอไว้เลขลับสายด่วนวงในมาแล้วค่ะแต่แปลกงวดนี้เป็นหยังคือให้3หางแต่งวดเมื่อกี้ให้4หางเนาะ
ค่ะ
บางงวดก็ให้2หางค่ะเลขลับสายแรกนะคะสาย1เนาะ นี่มาแล้วค่ะแคปหน้าจอไว้บนให้963ค่ะล่างให้ที่8591แล้วก็61ค่ะที่จริงให้91นะเพิ่นบอกว่า6กับ9อาจจะเป็นตัวเดียวกันงวดนี้ค่ะ นี่ เอาแคปไว้ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ คุณแม่ก็โทรมาบอกต่องวดเท่ากับเอามาเป็นแนวทางเนาะค่ะแต่ว่าก็ถือว่า เลขนี้รุดหลายสำนักเด้ค่ะเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ว่าแม่นเขาแต่อาจารย์วัดป่าบ่เนาะ
แม่นค่ะ
กับเลขเตบุญฟันนั่นเด้เตบุญฟันในขี่รถตู้น่ะเนาะ
โอ้ค่ะ
7590นั่นเด้วิ่นเอากระถึกอยู่ค่ะถึก3โตมาตรงกันกับอาจารย์วัดป่านำค่ะ นี่ แคปไว้เอาให้ อิหยังกัดดอกมานั่งอยู่ใต้อันนี้มดแดงเด้ค่ะท่านผู้ชมมดแดงกะกัดสิมาแง่ใครมดแดงมาสู้แม่ๆกินน้ำบ้าง มีน้ำมูนี่
ผักหวานก็มี
ค่ะของหวานก็มี ในสนใจนะคะวัตถุโบราณของอวัดป่าของหรือว่าอาจารย์วัดป่าก็ยังคือเก่าค่ะท่านผู้ชมยังมีเหมือนเดิมนะคะสามารถโทรติดต่อได้ ของทีมงานบุญพารวยแอดมินแต่ละช่องได้ค่ะมีทุกอย่าง นวดก็ดีใจน้ำค่ะมื้อเช้านี่ก็มีพอ FC เนาะ
ค่ะ
เดินทางมาหาเฮาฮอดบ้านเนาะค่ะ มาเอานวด
มาแต่ขอนแก่นพู้นน่ะ
ค่ะมาจากขอนแก่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอานวดบัวบางใบไปเพิ่นสำเร็จไหมค่ะ ก็แม่ๆก็สิฮู้จักอยู่เนาะ บัวบางใบเนาะค่ะเพราะว่าจะเป็นนวดสาลิกาค่ะนวดสาลิกานี่ก็ซื้อเลขซื้อหยังกะ ทุกอันทุกอย่างค่ะขอบอยู่ในอันเดียวเนาะ สนใจสอบถามโทรมาได้เหมือนเดิมค่ะ อันในส่วนครีมนะคะแม่แม่ FC ก็โทรถามกับเขามาหลายว่า ใจบุญใส่ครีมหยังเนาะค่ะใจครีมของตัวเองค่ะตอนนี้กำลัง test อยู่ค่ะเดี๋ยวจะเปิดตัวไว้นี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ ตอนนี้ก็เอามาขายได้อยู่กับโทรสอบถามได้คือกันค่ะ เดี๋ยวเตียสอบเบียร์ทดลองคือกันค่ะตอนนี้กำลังทดลองอยู่
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้ก็มีอันนี้ได้ค่ะเนาะกาแฟเนาะกาแฟละลายไขมันค่ะท่านผู้ชมมงใจบุญกัน อ้วนขึ้นหลายเพราะว่ากินข้าวแรงก็เลย test ค่ะตอนนี้กำลัง test อยู่
ค่ะ
คงจะกินได้6ซองค่ะเดี๋ยวซองหนึ่งสิมีอยู่30ห่อนะคะสามารถโทรสอบถามได้ด้วยกันค่ะกาแฟกินแล้วหน้าใสหน้าสวยเนาะค่ะหน้าเด็กเหมือนใจบุญค่ะท่านผู้ชมเอาแคปไว้คือเก่าค่ะ บ่ได้เอามาโชว์น้ำเนาะกาแฟเนาะ
ค่ะลืม
กะยังบ่ท่านได้โชว์ดอกก็โทรสอบถามได้ test ได้ค่ะเอาไป test ก่อน ห่อละถูกๆค่ะท่านผู้ชมมีโปรโมชั่นพร้อม ค่ะ สอบเบียร์มีหยังถามหนูอีกวะค่ะ
อันนี้เลขเพิ่นมีให้สามหางแต่บ่เด่นบ่ค่ะ
ยังไม่เน้นค่ะ
อ๋อยังไม่เน้น
ค่ะคือใกล้วันหวยออกค่ะเดี๋ยวมันจะฟันให้เม็ดเดียวคือกันกับเลขลับสายด่วนวงใน
โอเค ค่ะ
สายสองหางแตกค่ะอันนั้นคือฟันบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะแต่ก็พวกเขาสองงวดติดแล้ว <laughs> ไปออก ออมสินเนาะ
ค่ะ
แม่สามารถเอาไปออมสินได้เด้อค่ะอยู่ทางบ้านซื้อได้บอเนาะ ฉลากออมสินน่ะ
ธกส
ธกสก็ได้ค่ะส่วนมากเลขลับเขาจะไปออกกันใกล้ๆว่ารัฐบาลเฮามันดังแห้งเนาะ
ค่ะ
อาจจะเพียบไปออกกันก็ได้ค่ะเอาคลิปนี้ก็บ่มีหนังแล้วเนาะก็ขอให้แม่ FC เนาะค่ะงวดวันที่16นี้เนาะค่ะถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะได้เงินใส่สงกรานต์เนาะค่ะเนาะ รับโชครับชัยไปนำกันค่ะมื้อแรกก็รอติดมื้ออื่นก็รอติดตามเลข นั่งริมฝั่งโขงของอาจารย์วัดป่าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ